นี่ได้แล้วอีกอันนึงนี่เห็นไหมอ่ะน้องโปรเจกต์โชว์เพื่อนๆดูซิเป็นอันนี้น่ารักหน่อย เป็นโดเรมี่แบบว่าโต้คลื่น
Project Story ฝากกดติดตามช่องน้องโปรเจกต์ด้วยนะครับ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวขนมจากเซเว่น
อ่ะขนมจากเซเว่นมีอะไรมั่งคะ
มีซูชิ
มี
กัน
ซูชิ
นมเม็ด
ทำโดนัท
ทำโดนัท
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
ไข่ละไพ
ไข่เซอร์ไพรส์ไข่เซอร์ไพรส์มีกี่ใบลูก3 ใบถูกต้องเก่งมากวันนี้น้องโปรเจกต์จะแกะอะไรก่อนดี
แกะอันนี้
แม่ขอเก็บอันนี้ก่อนนะ นี่เราเก็บไว้ข้างๆก่อนเลยน้องโปรเจกต์เอามาโชว์บนโต๊ะเลยไข่เซอร์ไพรส์เราได้อะไรรูปแรก มันจะมี2ฝั่งใช่ไหมโปรเจกต์ให้เพื่อนๆดู
อันนี้เป็นฝั่งช็อกโกแลตนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นฝั่งของเล่นนะครับ
เรามาแกะกันเลย
แกะของเล่น
ไปเลย
โอ้ยแกะ
แกะได้ไหม
ไม่ออก มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรไหนโชว์เพื่อนๆสิ
เราทำไม่เป็น แม่ครับช่วยประกอบหน่อยครับ
ได้เลยเดี๋ยวแม่จะทำให้นะ มันต้องทำเป็นอะไรอ่ะ
เรามาแกะกันเลยนะครับ
ลูกต่อไปใช่ไหม ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อันนี้เป็นของเล่นอันแรกนะที่เราได้ อันนี้ก็ลองดูซิแกะของเล่นได้อะไรอุ๊ยอันนี้น่ารักทุกคนดู เห็นไหมเอามาจาก
เป็นโดเรมี่
เป็นโดเรมี่ใช่น่ารักมากเลย น้องโปรเจกต์แกะอีกตัวหนึ่งเลยน้องโปรเจกต์จะแกะสีฟ้าไปพลางๆนะ
แกะไม่ออก
แกะได้ไหม
แกะได้ เฮ้ย เว้ย
นี่ได้แล้วอีกอันนึงนี่เห็นไหมน้องโปรเจกต์โชว์เพื่อนๆดูซิเป็นอันนี้น่ารักหน่อย เป็นโดเรมี่แบบว่าโต้คลื่นโต้คลื่นโต้คลื่นอยู่อันต่อไปดูซิ
ไปเลยไปเลยไปเลยทุกคน
เอามายืนตรงนี้ก่อนนะ โอเคต่อไปดูซิเป็นอะไร ไหนโปรเจกต์แม่ลองแกะให้ดูได้ไหม ดูซิว่าอันสุดท้าย จะเป็นรูปอะไรโอ้ยอันนี้ก็น่ารักเป็นรูปปลาฉลามโหน่าแม่ว่านะ แม่เดาว่านะอ๋อใช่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 นี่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 ตัวแบบเขาให้ดูนี่เป็นรูปปลาฉลามโอเคเดี๋ยวแม่ต่อให้มาน้องโปรเจกต์มา เดี๋ยว
แกะได้ไหมคือช็อกโกแลต
ระหว่างที่รอแม่โปรเจกต์อดใจไม่ไหวแล้วเห็นไหมโปรเจกต์แอบจกกินไปแล้วไหนโชว์เพื่อนๆซิว่าอันนี้ปลาฉลามที่ได้อีกตัวหนึ่งนะไหนโชว์เพื่อนๆซิ ว่ามันเป็นยังไง นี่ข้างในมันจะเป็นแบบช็อกโกแลตแล้วก็มีแบบนมใช่ไหมแล้วก็มีลูกเป็นเหมือน ช็อกโกแลตบอลอยู่ข้างใน2ลูกไหนน้องโปรเจกต์ลองกินให้เพื่อนๆดูซิว่าแบบรสชาติมันเป็นยังไงมั่ง แบบรสชาติเป็นยังไงไหนอธิบายฟัง
อร่อย
หาซื้อได้ที่ไหนนะคะ
เซเว่นอีเลฟเว่นราคา 35 บาท ลองไปซื้อนะครับ ลองซื้อมาแล้วแถมของเล่นให้ด้วยนะครับ วันนี้น้องโปรเจกต์ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายกดติดตาม ช่องน้องโปรเจกต์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ